ครับจานต่อไปนะครับจะชื่อว่าล่องวารีจากปัตตานีถึงตากใบแรงบันดาลใจมาจากเวลาเราได้ยินคำว่าปัตตานีหรือตากใบแล้วก็จะนึกถึงเหตุการณ์คือเซหรือเหตุการณ์ตากใบผมก็คิดว่านอกจากมีเหตุการณ์แล้วมันมีอย่างอื่นด้วยตากใบมีปลากุเลาเค็มปัตตานีมีปลาหมึกแห้งที่อร่อยแล้วก็มีคือโป๊ะจากดาโต๊ะจานนี้ก็จะเป็นซุปปลาเค็มนะครับตามทำแบบต้มข่าแล้วก็กินกับคือโป๊ะแล้วก็ปลาหมึกแห้ง
ขอข้าวสวยด้วยได้ไหมครับ
อ่ะ ระหว่างที่รอจานถัดไปนะคะ ถามคำถามต่อไปเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราพูดถึง การต่อสู้ เราพูดถึงการเรียกร้องมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบรัฐ คราวนี้พออยากจะถามค่ะว่า สิ่งที่จะแก้ปัญหาเนี้ยในทางหนึ่งเนี่ยมันต้องมีการปรับตัวของรัฐในทางใดทางหนึ่ง ในขณะที่คนในพื้นที่ก็มีจินตนาการ อนาคตของตัวเองแตกต่างกันไป เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเมืองที่พระเจ้าอวยพร เมืองที่พระเจ้าโปรดปรานใช่ไหมคะเคยคิดไหมว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน บางคนเนี่ยอาจจะนึกไปเลยว่า เอ๊ะ คนจำนวนมากใช่หรือไม่ คนทั้งหมดเลยใช่หรือไม่ที่เรียกร้องเอกราช ซึ่งมันหมายความว่าแยกประเทศใช่หรือไม่ บางคนพูดถึงเขตจัดการพิเศษในเชิงการปกครอง บางคนก็พูดถึงการกระจายอำนาจ เท่านั้นเพียงพอหรือเปล่า อยากจะถามแต่ละคนค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยจินตนาการเรื่องนี้ได้ยังไง เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ซูกับคุณอิมรอนเลยละกันช่วยกันอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
เรายังนึกไม่ออกว่าหลังจากที่ มีการเรียกร้องสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบแบบไหน เพราะว่าเรายังไม่มีพื้นที่เพียงพอในที่เราจะสามารถมาพูดคุยได้อย่างปลอดภัย ว่าถ้าหากว่า ในอนาคตเนี่ย มันควรเป็นรูปแบบไหนแต่สิ่งหนึ่งที่คิดเร็วๆได้เนี่ยเราคิดว่าสิ่งหนึ่งที่จำเป็นเนี่ยคือการมีระบอบประชาธิปไตยแบบ 100% คือการที่ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเราเลยคิดว่าสิ่งสำคัญเนี่ย มันเลยเป็น พื้นที่อะค่ะพื้นที่ที่ปลอดภัยที่เราสามารถ มาเจอกันมาคุยกันได้ว่าเราอยากได้รูปแบบการปกครองแบบไหน เกษตรกรอยากจะได้แบบไหน นักศาสนาอยากจะได้แบบไหน หรือว่าคนรุ่นใหม่อยากจะได้แบบไหนคือควรที่จะมีพื้นที่เพียงพอให้เราได้คุยกันนะคะว่าอนาคต เราควรสร้างให้มันเป็นดินแดนแบบไหนถึงจะตอบโจทย์คนทุกคนในพื้นที่
ของซูนี่ก็ยังเป็นปลายเปิดอยู่ แล้วก็จะได้ภาพปฏิปต่อมาเนี่ยต่อเมื่อมีกระบวนการด้านประชาธิปไตยที่ทุกคนสามารถปลอดภัยพอที่แสดงความเห็นได้ว่าต้องการแบบไหนถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
คุณอิมรอน
ใช่
พออยากฟังเรื่อง
ครับ
เอกราช
คือสิ่งที่
แยกประเทศเนี่ย
ผมอยากจะพูดอย่างนี้ก็คือ เอกราชหรือว่ารัฐเดี่ยวหรือว่าปกครองพิเศษเนี่ยผมยกตัวอย่างเหมือนจานใบนี้ ซึ่งจานอาจจะเป็นวงกลมหรือว่าอาจจะเป็นหลาย ๆ แบบที่มาเมื่อกี้และที่จะมาหลังจากนี้เนี่ย แต่ว่าการสร้างเมืองที่ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าเนี่ยผมคิดว่าเป็นอาหารภายใน
ค่ะ
ดังนั้นจานจะเป็นยังไงก็ได้ แต่อาหารเหมือนเดิม สามารถอยู่ในจานอะไรก็ได้ แต่ว่าคนนั้นไปติดจานเนี่ยว่าอยากได้จานแบบนี้อย่างเดียว จานสี่เหลี่ยมมันกินข้าวไม่ได้จริงๆกินได้ เอาอาหารนี้ไปเทจานสี่เหลี่ยมก็กินได้เหมือนกัน ผมคิดว่าเราควรมาคุยเรื่องเนื้อหา กันได้แล้วอย่าไปติด <laughs> กรอบกันจนเกินไปจนไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไปแยกไม่ได้อยู่ดีว่าคนที่ต้องการเอกราชเนี่ยมีกี่ประเภทเหมือนที่คุณพลอยถามใช่ไหมครับแต่ผมก็บอกได้อย่างนี้เหมือนกันว่าฝ่ายที่ต่อสู้โดยติดอาวุธเนี่ยกองกำลังติดอาวุธเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าต้องการเอกราชจนไม่มองอย่างอื่น
อ่า
ไม่ได้เอกราชก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าได้เมืองที่พระเจ้าโปรดปรานเนี่ยเขาก็โอเค
อืม อืม
แต่การจะได้เมืองที่พระเจ้าโปรดปรานเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องคุยกัน
ค่ะโอเคอ่ะ
ส่วนโยนให้เราขโมยก่อนคือนอกจากเราคุยกันจากความรับรู้ของเราแต่ละคนเองเนาะ
เชิญค่ะ อืม
อันนึงที่พอจะมีข้อเท็จจริงให้อ้างอิงได้เนี่ยก็คือการสำรวจความคิดเห็นคนในพื้นที่ใช่ไหมคะแล้วก็เมื่อกี้ที่พูดถึง Peace Survey เนี่ยมันมีคำถามที่น่าสนใจว่า คำกล่าวใดต่อไปนี้ใกล้เคียงกับความคิดเห็นของท่านมากที่สุดอย่าลืมว่ากลุ่มตัวอย่างประมาณ 1,500 คนนะคะการสำรวจ Peace Survey ครั้งล่าสุดเนี่ย มีคนที่เลือกว่าข้อความเนี้ยใกล้เคียงกับความเห็นเขามากที่สุดเนี่ยปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้จะยุติลงได้ก็ต่อเมื่อได้เป็นรัฐอิสระแยกออกจากประเทศไทยเท่านั้นแค่ 11.3% เท่านั้นนะคะ
ค่ะใน100คนมี11คน
ใช่ใช่ใน100 คนมี 11 คนใช่ ในทางกลับกันเนี่ยข้อความที่คนจำนวนหนึ่งเห็นว่าตรงกับเขามากกว่าก็คือปัญหาความไม่สงบจะยุติลงได้โดยพื้นที่นี้จะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยหากรัฐบาลทำตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่จริงๆถึง 64.2% เพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนเนาะเราได้รับข้อมูลแค่นี้เราก็สบายใจคนนอกพื้นที่ก็สบายใจขึ้นที่เป็นกังวลเรื่อง
อืม
แบ่งแยกประเทศหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจว่าใน Peace Survey เนี่ยวิธีที่เขาออกแบบการ สำรวจความคิดเห็นเนี่ย คำถามที่ยากๆหน่อยเนี่ยเขาจะมีตัวเลือกให้ว่าเลือกว่าไม่รู้หรือว่าขอไม่ตอบข้อนี้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ข้อเหล่านี้เนี่ยจากการทำ Peace Survey มาหลายครั้งเนี่ยเนาะคนจะมักตอบไม่รู้หรือขอไม่ตอบเยอะมาก
ค่ะ
มันก็จะกลับไปที่สิ่งที่ซูพูดก่อนหน้านี้เนาะเรื่องประชาธิปไตยหรืออะไรเงี้ยคือคนไม่กล้าตอบอ่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ไม่รู้ว่ามันสะท้อนความเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนคนอีกจำนวนมากไม่กล้าตอบอะไรเงี้ยแล้วก็ตอบคำถามคุณพลอยเลยไปเลยว่าในความเห็นของเรานะ เราว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าจุดหมายปลายทางควรจะเป็นยังไงแต่เราว่าวิธีการเราเห็นด้วยกับซูเราว่าวิธีการสำคัญเพราะถ้าคุณไม่เปิดพื้นที่ให้คนคุยใครจะกล้าพูดว่าตัวเองคิดยังไง
ขออนุญาตขมวดเลยนะคะว่า
อ่า
ทางที่คุณรอมฎอนเห็นว่าเป็นไปได้ที่สุดในการหาเส้นตรงกลางเนี่ยเส้นตรงกลางที่เราพูดกัน
ทางที่ประชาชนเห็นพ้องที่จะไปในทิศทางใหญ่ๆแล้วกัน
ค่ะ
ทิศทางใหญ่ๆไม่ใช่อยู่แบบเดิม ไม่ใช่อยู่แบบเดิมแน่ๆแต่ทิศทางใหญ่มักจะแข่งขันกันเสมอระหว่างทางที่2กับทางที่3ผมเนี่ยกับอาจารย์ศรีสมภพนะครับเราจะลุ้นกันในแต่ละครั้งนะครับว่ารอบนี้แถว2หรือว่าแนว3จะขึ้นนะครับ
ซึ่งแนวสองก็คือ
ย้ำอีกทีซิแนว2 กับแนว3
แนว 2ก็คือแบบการกระจายอำนาจแบบสมมาตรกันทั่วทั้งประเทศ
กระจายเหมือนกันทั่วประเทศ
กับ 3เนี่ยก็คือพูดแบบรูปแบบคือเขตปกครองพิเศษเป็นท้องถิ่นแบบพิเศษ
อืม
เหมือนพัทยา
ค่ะ
ไม่ใช่เหมือนพัทยาเป็นลักษณะที่พัทยามันเป็นลักษณะพิเศษถูกไหมมันไม่ที่อื่นไม่มีอันนี้ก็อาจจะเป็น3จังหวัดเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่าทิศทางใหญ่คือมีลักษณะเฉพาะรอบนี้ทิศทาง2ชนะไปนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
คือมันนิดเดียวจริงๆคืออยู่ประมาณ1 2 3 4% เนี่ยครับหมายความว่าไงครับหมายความว่าจริงๆแล้วทิศทางใหญ่เนี่ย ผู้คน realistic มาก realistic ในความหมาย realistic ในความหมายที่กูก็ไม่อยากอยู่แบบเดิมนะแต่ realistic ในความหมายที่ว่าถ้าเสนอเอกราชไกลไปและไม่ real เพราะฉะนั้นเอาของที่น่าจะปฏิรูปเปลี่ยนแปลงได้ที่พอจะขยับได้
ค่ะอยากฟังคุณวันอาลีค่ะว่า สำหรับคุณเนี่ย เส้นทางไหนคิดว่าเป็นเส้นทางที่ realistic ที่สุด
ต้องอ้างอิงอย่างนี้นะครับ มุมมองส่วนตัวเนี่ย สิ่งที่ วันนี้ผมว่าวันนี้พวกเราตกผลึกอะไรกันเยอะผมก็นั่งฟังก็ เข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เราต้องแก้ให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดคือการ ให้อำนาจ มากน้อยเนี่ยผมไม่รู้ว่าขนาดไหนแต่วันนี้ต้องให้ ถ้ามันสอดรับกับสิ่งที่บาง หรือพิศเวทีมาจารย์ไปทำเนี่ย ฉะนั้นแนวทางการ ให้อำนาจหรือกระจายอำนาจ ต้องรีบดำเนินการ โดยที่เวทีโต๊ะพูดคุยสันติภาพเนี่ยอาจจะจบหรือไม่จบอันนี้ผมไม่สนใจนะ แต่ถ้ามันสามารถที่จะ decentralize คือกระจายอำนาจกันได้โดยผ่านกลไกทางการเมืองผ่านรัฐบาลชุดนี้นะครับได้เนี่ย ทุกอย่างก็ปิดจบ สำหรับผม
อืม
แล้วก็ ปัญหาและเงื่อนไขมันจะเกิดต่อไหมผมว่ามันก็เกิดอยู่แล้วคือเราไม่ต้องไปกังวลอ่ะ
ค่ะ
ตอน
ความขัดแย้งยังมีแต่อาจจะเปลี่ยนไป
ยัง ใช่แต่เราต้องเปลี่ยนสนามเปลี่ยนโมเมนตัมนี้ให้ได้ดังนั้นน่ะเราก็จะมีวิธีการสะกดคำแบบความรุนแรงแบบเดิมๆฉะนั้นวันนี้เราต้องเปลี่ยน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มอำนาจไปคือผมว่าเรื่องการกระจายอำนาจเป็นเรื่องพื้นฐานที่ต้องทำแล้วต้องรีบทำ ครับผมแค่นี้เลยครับ
อันนี้ให้กรอบเวลาเท่าไหร่คะ
ผมว่าภายใต้การแก้กฎหมายนิติบัญญัติรัฐสภาชุดนี้ทำได้ทันทีนะฮะ
ภายใต้อายุรัฐบาลนี้เลย เนี่ยเขาต้องการคำตอบแบบนี้
เดี๋ยวขออนุญาตถามทีละคนก่อนแล้วเดี๋ยวพลอยเนี่ยให้ทั้งสองคนที่เคยอยู่ในภาครัฐเนี่ยนะคะช่วยกันตอบเนาะ
รัฐบาลอาจจะอายุสั้นหรืออายุยาวผมไม่รู้แต่ว่าคณะกรรมการเปลี่ยนถ่ายอำนาจเพื่อการจัดการความขัดแย้งต้องเกิด
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อเสนอหนึ่งนะฮะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยผมเห็นด้วยกับรูปแบบที่3
ค่ะรูปแบบที่3ก็คือเป็นเขตปกครองพิเศษ
ที่มีลักษณะเฉพาะ
ที่มีลักษณะเฉพาะอย่างเช่นเราคุยกันเรื่อง ยกตัวอย่างมินดาเนาหรือ จะมีบังซาโมโร Basic Law นะคือบางอย่างความเป็นจารีต กฎหมายเฉพาะถ้าเราต้องการที่จะทำให้ในสิ่งที่อิมรอนไปคุยกับตัวแทนขบวนการคือ รัฐว่าพื้นที่ที่พระเจ้าโปรดปรานเนี่ยบางทีเนี่ยการออกแบบกฎหมายบังคับใช้เฉพาะพื้นที่จำเป็น ที่จะต้องได้รับการขับเคลื่อนเพราะว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งนะวิถีชีวิตความเป็นชาริอะห์เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทแต่ไม่ได้ถูกยอมรับทางกฎหมาย ไอ้นี้ก็คือเป็นตัวขับเคลื่อนหนึ่งที่จะเป็นลักษณะเฉพาะสองอย่างที่ผมอยากเสนอก็คือคณะกรรมการเปลี่ยน ผ่านความขัดแย้งนะฮะตรงนี้ต้องเกิดจากคนที่ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนจะมาหรือจะไปเนี่ย แต่ คณะกรรมการชุดนี้ยังคงเป็นทีมมอนิเตอร์หลักในการขับเคลื่อนและ ดูแล การเปลี่ยนถ่ายอำนาจตรงนี้ได้มันจะทำให้ทุกอย่างมัน smooth คือเวลามันล้มเนี่ยมันจะ มี support จากทุกภาคส่วนเข้ามาเพื่อ แต่ว่าก็เป็นความท้าทายว่าการที่จะเกิด IPP ที่เราเคยทดลองทำ Insider Peace Process เนี่ย มันจะเป็นรูปธรรมที่ได้รับการยอมรับจาก ตัวละครหลักหรือตัวละครรองที่ขัดแย้งกันเนี่ยจะทำยังไงตรงนี้แล้วก็รัฐบาลกลางก็แค่ มาออกแบบกฎหมายมารองรับพวกเราว่าเราคือคณะกรรมการเปลี่ยนถ่ายอำนาจเรามีอำนาจบางส่วนมีงบประมาณในการขับเคลื่อนในการปรับเปลี่ยนในการยกระดับต่างๆเนี่ย มันก็เป็นโมเดลที่ ผมว่าประชาชนในพื้นที่จะมีความหวังเพราะมันเกิดจากตัวแทนการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่จริงๆไม่ว่ารัฐบาลส่วนกลางจะเป็นยังไงเนี่ยเรายังขับเคลื่อนได้
ให้กรอบกี่ปีคะ
ทำได้ทันทีไหมครับท่านทวีครับ
มีกันโยนถามตรงยากตอบเลยไหมคะ
คือ ใน ความเห็นส่วนตัวแล้วกันฮะแล้วสิ่งที่อยากจะทำก็คือ หนึ่งเราต้องทำสังคม ทำ บ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตย วันนี้ที่ปัญหา ต่างๆนานาปัญหาภาคใต้เนี่ยปัญหาหนึ่งเนี่ย ภาคใต้เรายังไม่เป็นประชาธิปไตยเราพูดอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าเหตุที่ยังไม่เป็นประชาธิปไตยก็หนึ่งเช่นมีกฎหมายพิเศษมีอะไรที่จะไม่เหมือน ที่อื่นยังเหมือนความมั่นคงของรัฐอยู่สำคัญความมั่นคงของมนุษย์ หรือความอยู่ดีกินดีนะ อันที่สองที่ต้องเร่งทำคือเรื่องการกระจายอำนาจ ส่วนการกระจายอำนาจจะเป็นรูปแบบไหนเมื่อมีคณะพูดคุยลองไปคุยกันนะว่าจะเป็นรูปแบบอะไร อย่าไปคิดแทน ถ้าเราจะกำหนด อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่สามที่ต้องตามมาที่เร็วที่สุดคือเรื่องความยุติธรรม ความยุติธรรมเนี่ยคนไม่ว่าจะ ยากดีมีจนเนี่ย ความยุติธรรมคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เราจะต้องมีให้ขึ้นในพื้นที่ อีกประการหนึ่งก็คือ วันนี้ ภาคใต้เนี่ยเราควรจะต้องเมื่อทำสิ่งต่างๆพวกนี้ เราไปสู่กระบวนการสันติภาพต้องเริ่มที่สันติภาพกินได้ คือต้องทำให้คุณภาพชีวิตของคนเนี่ย มี เลยเส้นความยากจนให้ได้นะ มีที่มีอาหาร ที่อยู่อาศัยที่ทำกินซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราเสียดายโอกาสเพราะเราเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพที่สุด แต่กลับถูก ให้ยากจนที่สุดนะนราธิวาสยังยากจนที่สุดปัตตานีก็สลับกันผมคิดว่าสิ่งที่ต้องทำเร็วที่สุดคือเรื่องพวกนี้ ส่วนบางอย่างนั้นนะถ้าเราต้องการมีส่วนร่วมเนี่ย ให้ ประชาชนให้คณะที่เขามีอิสระแล้วก็การพูดคุยไม่ควรจะทำ TOR ไปกำหนดชะตากรรมของทุกฝ่าย คือพูดคุย แล้วก็เอามาเราก็ต้องให้สังคม เพราะบางทีข้อเสนอในการพูดคุยทั้งสองฝ่ายแล้ว มาถามประชาชนในพื้นที่เขาอาจจะเชื่อทางฝ่าย รัฐบาลผู้เสนอก็ได้ไม่ใช่เชื่อฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเพราะอย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ไหม อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำด่วนที่สุดคือ สิ่งที่พูดได้เห็นเนี่ยนะครับแต่ว่าจะให้ตอบรูปแบบใดเพราะว่า สมัยอยู่เนี่ยก็เคยผิดห้องถามว่าปบอยากจะ ต้องการ ไปถึงขั้นไหน เขตปกครองพิเศษหรือ เป็นอะไรเขาบอกยังไม่ทำวิจัย <laughs> ขนาดผู้เห็นต่างเขาบอกยังไม่ทำวิจัย <laughs> ก็คือเขาก็ต้องไปถามประชาชน แล้วผมก็เคยถามว่าเนี่ย มีนักวิจัยมาด้วยเลยเนี่ยโอ้ถ้านักวิชาการของในพื้นที่เขาไม่เชื่อ เขาบอกต้องให้นักวิชาการเขาโอ้บอกว่านี่เราเสียค่าทำวิจัย รถ10 ล้อเป็นคันแล้วท่านยังไม่เชื่ออีกเหรอเขาบอกเขาไม่เชื่อ เขาขอ เขาไปสำรวจเองนะเพราะเขาต้องการไปในหมู่บ้านเองไปมัสยิดเองเขาต้องการ ฟังเสียงที่แท้จริง
ค่ะโอเคสองสามเรื่องด้วยกันนะคะขออนุญาตวนมาเป็นคนทำงานกับเครือข่ายชาวพุทธนะคะเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่อง การเป็นเขตปกครองพิเศษแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ไปพูดเรื่องกฎหมายชาริยะซึ่งจริงๆเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมในด้านศาสนาซึ่งเป็นจุดเด่นเป็นอัตลักษณ์ของ3จังหวัดเนี่ยนะคะแต่ว่าพอถามอย่างนี้นิดนึง แบบไหนเหรอคะที่จะทำให้ชาวพุทธในพื้นที่เนี่ยรู้สึกว่าเป็นบ้านของเขาด้วยเหมือนกัน
มันมีสองอย่างที่เขาตอบเนาะ อย่างแรกในเรื่องของการกระจายอำนาจแหละ อย่างที่สองก็คือจะยังไงก็ได้ให้ปลอดภัย ให้คนในพื้นที่ปลอดภัยไม่ให้มีเหตุไม่ให้มีอะไรเขาสามารถทำมาหากินได้ ก็มองว่า อย่างที่สองที่เขาตอบนี่ก็คือแบบ ด้วยความที่มีความกังวลเต็มที่เนาะในเรื่องของความปลอดภัย มันไม่ใช่กระจายแต่อำนาจเนาะ มันต้อง
ใจงบประมาณ
กระจายงบประมาณด้วยให้เขาบริหารจัดการเหตุผลเพราะว่า ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเทศบาลนครยะลา บริหารดี เทศบาลสเต็งนอก จะมีคู่เปรียบเทียบ
อืม
ว่าทำไมเทศบาลสเต็งนอก บริหารได้ไม่ดีเหมือนเทศบาลนครยะลา
อืม
เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่ชาวบ้านจะเปลี่ยนเขาเอง ใช่ไหมครับอีกอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่า หลายคนเนี่ยเขามีความกังวลในเรื่องของการ เขาเรียกอะไรอะ สะสมอำนาจจนกลายเป็นอิทธิพล
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการ ให้มีการเลือกตั้งไปซะทั้งหมดเลือกตั้งผู้ว่าก็ดีเลือกตั้งอะไรก็ดีเนี่ย หลายคนเขากังวลว่า ถ้าเลือกตั้งผู้ว่าแล้วเนี่ย แล้วถ้าผู้ว่ามีอิทธิพล สั่งไอ้นู้นได้สั่งอันนี้ได้อันนี้ได้ชาวบ้านจะอยู่ยังไง
อืม
ประเด็นนี้คือก็คือสิ่งที่เขากังวลเนาะ
ค่ะ
ผมว่าก็ น่าสนใจ
อืม
ผมขอในฐานะที่เป็นมุสลิมนะ
ครับ
ค่ะ
แต่กี้พูดคำว่าชะรีอะห์
ค่ะ
ในอายะกุรอานนะอิมรอนนะครับเมืองดอนคือมันจะมีอายะสุดลากุมดีนุกุมวะลียาดีน
อืม
คือศาสนาท่าน ก็ศาสนาท่านศาสนาเราก็ศาสนาเราสิ่งที่ผมอยากจะมองว่าบางทีเนี่ยการบังคับการเสนอให้เกิดกฎหมายชะรีอะห์พื้นฐานในพื้นที่นะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นบางคนตอนนี้เด็กบ้านเราเวลาไปเรียนอาแจ้งเนี่ยจะมีตำรวจศาสนาเพื่อควบคุมเรื่องจริยธรรมอะไรเนี่ยแต่เขาไม่มีอาวุธนะ คือบางอย่างนะครรลองของศาสนาเนี่ย เราสามารถยกเว้นการบังคับใช้กฎหมายชะรีอะห์เนี่ยเราจะไม่ยกเว้นกับศาสนิกอื่นอย่างเช่นพุทธคริสต์หรืออะไรเนี่ยก็ไม่ได้ถูกบังคับใช้แต่ชะรีอะห์เนี้ยจะถูกบังคับใช้เฉพาะคนที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วก็การเพิ่มบทบาทของ เขาเรียกว่า คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเนี่ยให้มีอำนาจในการที่จะบริหารจัดการเรื่องศาสนาต่างๆภายใต้งบประมาณที่ มากพอสมควรเนี่ยเราจะทำยังไงเพราะว่าจริงๆเนี่ย บทบาทของคณะกรรมการอิสลามเนี่ย ก็ยังเป๋ทั้งในเรื่องทิศทางแล้วก็ในแนวทางการบริหารรูปธรรมกับแต่ละมัสยิดนะฮะฉะนั้น ผมก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อตอบความสบายใจของพี่กุ๊กว่าจริงๆแล้วกฎหมายชะรีอะห์เนี่ยมุมมองผมมองว่าเนี่ยเราก็ไม่บังคับใช้ กับคนศาสนิกอื่น แต่ว่าข้อตกลงระดับชุมชนอย่างเช่นเรื่องการโซนนิ่งที่เราเคยคุยใน IPP นะเรื่องการโซนนิ่งสุรา คือเราไปโซนนิ่งตรงนั้นแล้วก็ออกแบบให้ชุมชนเขา มาคุยกันแล้วก็ออกแบบตรงนี้ครับน่าจะเป็นทางออกระดับ
คืออันนี้เนี่ยพี่ นิดนึงว่า ในเรื่องของชริยะเองเนี่ยเรา เพราะว่าเราทำงานแบบนี้ไง
อืม
แล้วเราเข้าเรียนรู้ในหลายๆเวทีเนาะมันทำให้เรารู้นะแต่ชาวบ้านเขาไม่รู้ไงชาวบ้านเขาก็คิดว่า
อืม
พอเรียกร้องชริยะแล้วเขาจะโดนโบยด้วยไหม
อ๋อไม่
อะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่รู้นะแต่ว่าเราอะรู้
ครับผม
แล้วก็ความเชื่อมั่นในเรื่องของชริอะซึ่งเขาก็ได้รับข่าวมาจากอาเจด้วยเหมือนกันนะมีฝรั่งโดนโบยบ้างอะไรบ้างเนี่ยเอ้าเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
ยังโดนโบยเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับประเด็นนี้ก็ อันนี้ต้องทำความเข้าใจเขาอย่างมากแล้วก็อีกนิดนึงครับจริงๆในเรื่องของการกระจายอำนาจเนี่ย ถ้ากระจายอำนาจแล้วกระจายงบประมาณมาแล้วเนี่ยผมว่าในปัญหาของพื้นที่ปัญหาของท้องถิ่นเนี่ยท้องถิ่นจัดการได้เลยนะ ไม่ต้องรอให้รัฐบาลจัดการ สามจังหวัดเลี้ยงนกกรงหัวจุกเยอะนะกล้วยหิน
ค่ะ เพลงมาเลยค่ะเพลงนกกรงหัวจุก ลองไหมคะ
กล้วยหินเนี่ยจำเป็นต้องใช้แล้วก็ ส่งเสริมรายได้อย่างดีด้วยเหมือนกันนะ
ใช่
พอมีปัญหาเรื่องกล้วยหินเนี่ยรัฐบาลไม่รู้นะ
อืม
แต่ว่าจะทำยังไงให้รัฐในพื้นที่จัดการได้เลย
อ๋อโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะนี่เป็นรายละเอียดที่ถ้าเกิดว่าพลอยไม่มานั่งอยู่กลางตรงเนี้ยคงไม่มารู้ว่าสรุปแล้วข้อถกเถียงเรื่องชาลียะเป็นยังไงคนมุสลิมในพื้นที่คิดยังไงคนพุทธในพื้นที่คิดยังไงขอบคุณมากเลยนะคะที่มาพูดเรื่องนี้ให้พวกเราฟังนะคะ คราวนี้เนี่ยแหละค่ะพลอยอยากมาถามในมุมของความมั่นคงค่ะว่า หน่วยงานที่ทำเรื่องความมั่นคงหรือว่าเอาจริงๆถ้าเป็นคนไทยที่อยู่ในเรื่องเล่าของประเทศไทยมาโดยตลอดเนี่ยเวลาพูดเรื่องพวกนี้อาจจะจินตนาการไม่ออกเลยพลอยก็เลยอยากถามว่าจินตนาการของหน่วยงานภาครัฐไทยที่มีต่อเรื่องนี้เนี่ย เพดานอยู่ตรงไหนเหรอคะ ยอมได้ตรงไหนที่ได้เคยมีการพูดคุยกัน ในห้องหรืออาจจะมวลความรู้สึกของกลุ่มข้าราชการโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงอะค่ะ
ครับก็ผมคิดว่าการที่รัฐบาลไทยเนี่ยเปิดให้มีการพูดคุยเนี่ยก็เป็นการที่เรียกว่า เริ่มหันหน้าเข้ามาหากันแล้ว และก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอซึ่งกันและกัน ในข้อตกลง General Principle นะที่เรามีข้อตกลงร่วมกับ BRN เนี่ยนะครับก็คือเรายอมรับในอัตลักษณ์วัฒนธรรมเขาขณะเดียวกันเขาก็ยอมรับการเมืองการปกครองที่เป็นรัฐเดี่ยวและอยู่ภายใต้ราชอาณาจักรไทย เพราะนั้นมันก็มาอยู่ตรงนี้เป็นกรอบของการหารือ ซึ่งประเด็นที่ว่าเขาจะก้าวไปสู่จุดไหน หรือว่าจะไปเป็นอะไรเนี่ยเขาก็ต้องเสนอในรายละเอียดขึ้นมา ซึ่งอยู่ในขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งของ JCPP ที่กำลังทำอยู่ ซึ่ง JCPP ที่กำลังยังทำเนี่ยเดิมแผนเราคือธันวา 67 เนี่ยทุกอย่างจะเรียบร้อยแต่เนื่องจากปัญหาทางการเมืองทำให้ล่าช้ามา ก็คิดว่ามันอาจจะเลื่อนไปอีกไม่นานอาจจะอีกสัก 6 เดือนก็ ถือว่าทั้งสองฝ่ายนี้ก็จะหาทางออกกันได้นะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่าไม่ถึง 50 ปีอย่างที่ ก็จะสามารถสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นพอเราได้หารือกับ BRN เนี่ยว่าไอ้ที่เขาต้องการเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ระหว่างรัฐกับ BRN เท่านั้นแหละเมื่อมีความต้องการของ BRN แล้วและรัฐรับฟังมาเนี่ยก็ต้องมาหารือภาคประชาชน เพราะฉะนั้นในกระบวนการ JCPP ต่อไปเนี่ยมันจะมีกระบวนการเขาเรียกว่า Public Consultation การปรึกษาหารือสาธารณะ ซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ได้มาเสนอความต้องการได้เสนออะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแนวทางของ JCPP ที่จะดำเนินการอยู่ซึ่งตรงนี้เราก็กำลังหาแนวทางอยู่ว่าจะดำเนินการลักษณะไหน เพราะว่าอย่าลืมว่าการนำเสนอความคิดต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยมันมีกรอบของกฎหมายอยู่ด้วยนั้นเราต้องหาแนวทางที่ว่ามันเสนอทางออกได้อย่างค่อนข้างที่จะเสรีเปิดโอเพนในขณะเดียวกันมันก็ไม่สามารถก็ไม่ใช่ไม่สามารถมันจะทำยังไงไม่ให้นอกกรอบกฎหมาย ถ้าเราจะคุยอย่างเปิดเผยเลยเรามาวงปิดไหมคุยอย่างนี้ไหมหรือถ้าเราอยากจะคุยแบบวงใหญ่ มันก็ต้องมีลักษณะอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นการหาแนวทางที่ว่า Public Consultation ก็คือประชาชนมามีส่วนร่วมมากที่สุด อันนี้จะเป็นอยู่ในกระบวนการ JCPP ที่ทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของ เวลาเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเร่งรัดดำเนินการ หรือว่ารัฐบาลมีเจตจำนง ต่างๆเนี่ยมันทำได้รวดเร็ว เพราะฉะนั้นในเมื่อได้มีทางออกอะไรออกมาเนี่ยมันก็หนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลขึ้นอยู่กับความเป็นไปได้ แล้วก็อย่าลืมภาคส่วนต่างๆ ที่อยู่นอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย เพราะว่าถ้ามันเกี่ยวกับการเมืองการปกครองเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ 3 จังหวัดอย่างเดียว มันต้อง พื้นที่ต่างๆ ก็ต้องเห็นชอบด้วยครับหรือว่าเห็นด้วยสอดคล้องด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นแนวทางของฝ่ายความมั่นคงที่ทำอยู่ ซึ่งผมคิดว่ารัฐบาล ใหม่ที่มารับเนี่ยผมคิดว่าเขามีเจตจำนงอย่างเดียวกันที่จะหาทางออกร่วมกัน
มันมีนิดนึงที่พลอยคิดว่า tricky แล้วก็ ถามเลยก็น่าจะดีนะคะ อย่างเช่นอย่าง public consultation เนี่ยอยากรู้ว่ามันจะมีช่องให้มีได้ยังไงในเมื่อเวลาที่ถ้าฝ่ายที่มีการนำเสนอสิ่งที่ตัวเองคิดจริงๆเนี่ยอย่างเช่นอย่างน้องๆจัดทำม็อก แบบประชามติแบบม็อกเนี่ย ก็ถูกดำเนินคดีแล้ว ซึ่งถ้าอธิบายในสายตาของเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินกฎหมายอ่ะก็มันผิดกฎหมายก็ดำเนินคดี ถ้าเห็นก็ต้องดำเนินคดี แต่ว่า มันมีช่องไหนไหมคะที่มันจะหลบลูปนี้ได้
เพื่อเราต้องมาหาแนวทางอะอย่างเช่นสมมติวันนี้ถ้าเรายิงใครจะพูดเรื่องเอกราชมันได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้เปิดถูกไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวทีเปิดเนี่ยเราก็ต้องหาแนวทางว่ามันจะยังไงได้แต่ว่าในเวทีปรึกษาหารือเนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้ ภาคส่วนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นให้มากที่สุด
คิดว่าเป็นโอกาสดีมากๆที่พลอยเนี่ยได้มีโอกาสฟังอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่มานั่งในที่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงท้ายๆของวันนี้แล้วยังไม่เหนื่อยเกินไปใช่ไหม อิ่มหรือยัง
ถ้ามีขนมให้กินก็ทำได้
<laughs>
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.